มันผสมผสมเลยรู้ไหมว่าอยากเห็นหน้าเธอแทบจะโคม่า
พี่ซ้ำหอยหนีเหรอ คิดที่จะสูงมาวันนั้นอยากจะเป็นอีกสักคนจะได้ไหม
วันนี้ว่างก็เลยอยากดูใครจะเป็นไงก็ช่างไม่เคยอยากรู้ เปลี่ยนความรู้สึกเธอมาลองเป็นฉันคำพูดว่ารักไม่ควรจะพูดเล่นมันสำหรับเธอถ้าหากมันไม่สำคัญผมจะไม่คิดเยอะและจะไม่เก็บเธอไว้ทำพัน
มาลองดูสิ
ทุกอย่างดี
จับผมให้หนูหน่อยสิคะพี่อร่อยค่ะ
แต่เธอ
จับผมให้หน่อยมันเกะกะ
เจ็บมากี่ครั้งช้ำๆแล้วก็นับไว้ห้ามตัวเองจะไม่ทำไปสุดท้ายขอให้คืนหลับไหลพยายามเพียงไหนไงก็โดนเธอผลักไสว่าจะร้องไห้
อืม
รู้สึกมันตายทั้งเป็นไม่รู้ทำไมยังคิดถึงเธออยู่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงจะลองมาเป็นดอกไม้เจ็บมากี่ครั้งช้ำๆแล้วก็นับไว้ห้ามตัวเองจะไม่ทำไปสุดท้ายขอให้คืนหลับไหลพยายามเพียงไหนไงก็โดนเธอผลักไสว่าจะร้องไห้ รู้สึกมันตายทั้งเป็นไม่รู้ทำไมยังคิดถึงเธออยู่ได้ไม่รู้จะพูดยังไงจะลองมาเป็นดอกไม้คนสวย
ที่ไม่ใจดำ ไม่นา100ไงสมกสมก
เจ็บมากี่ครั้งช้ำๆแล้วก็นับไว้ห้ามตัวเองจะไม่ทำไปสุดท้าย
เชนไดมอนด์ทูฮิตนะคะพี่เขาไปแล้วเหรอ เซ็งเลย ฝรั่งก็ไปละ เซ็งเลยไม่มีใครเล่นกับหนูแหละ อดดูแล้วนะถ้าไม่มีคนเล่นอ่ะ พี่อร่อยชอบไหมคะ ไม่เห็นเห็นไม่ได้ขนาดไม่เห็นยังจะบินเลย ให้พี่พี่จินตนาการไง แบบว่าพี่พี่ยืนอยู่แล้วหนูคุกเข่าให้ไง
ที่มอง
หนูคุกเข่าให้ไง
แอดมิน
เนี่ย
จ้องตาที่เมาที่โดนที่เมา
เนี้ย
ต้องขอโทษบางทีที่ฉันนั้นเป็นคนขี้เอาใจเมื่อกี้ฉันพูดไป สงสัยว่าเมา ไป I felt it ให้เธอ looking to my
สวัสดีพี่พี่ทุกคนนะคะ Welcome to my room ติ๊กติ๊กพี่อร่อยเอาอีกเหรอ เอาอีกไหมคะ
แค่มีเธออยู่เคียงข้างกาย
เอาอีกใช่ไหมพี่อร่อยค่ะ
ก็นอนแล้ว เมื่อ
มา
ข้างอยากได้เธอแล้วมากอดแทน
น้องยูสวัสดีค่ะ morning นะ
ว่าทำไม
พี่อร่อย ค่ะ
คลั่งไคล้เธอเป็นกันไหมเธอมันก็วนก็วายตอนเราไม่ได้เจอเธออย่าไปไหนเลยเหมือนทำของหล่นหายเธอใช่ไหมที่เป็นคนร้ายโอ้ที่รักเธอมาปนใจ
พร้อมยัง อืม
ฉันเป็นคนซื่อๆไม่มีอารมณ์คมคายรับผิดชอบด้วยนะด้วยการดูแลฉันให้จนตายที่รอ Look at me now จ้องตาที่เมาที่เดิมที่เก่า ต้องขอโทษบางทีที่ฉันเป็นคนขี้เอา
ก็เวลาเช้าเนี่ยแหละเป็นเวลาที่ควรทำ
ไป
รู้เปล่าอยู่
ไป
เวลาเช้าเนี่ยแหละ
I am Ellie.
รู้เปล่าน้องอยู่ Thank you ค่ะพี่อร่อย อืม อืม ผมอาบน้ำก่อนงั้นโอเคครับ โอเคครับ โอเคครับผมพี่ตื่นสาย ลืมไม่มีคนอยากเจอเธออีกแล้ว พี่สองสวัสดีครับ พี่อร่อยชอบไหมคะ ชอบไหม อืม ชอบเหรอ พี่อร่อยชอบเหรอคะ Morning ค่ะพี่สองพี่สองอย่าตกใจนะมันคือการแสดงนะ พี่อร่อยค่ะ ได้ยังเดี๋ยวหนูทำนานๆกว่านี้ไหม มา อย่าตกใจนะคะพี่สอง
ฉันเห็นเธอนั้นแอบส่งสายตาแบบที่เธอทำกับฉันวันนั้น วันที่ฉันและเธอพบกัน
อืม
มันเป็นความทรงจำที่ดี แต่ทำไมวันนี้เธอกลับมาทิ้งฉันไปอยู่กับเขาหากเธอมาขอให้ฉันยินดีกับเธอ
อืม อืม อืม
นี้เธอ วันนี้เธอไม่ต้องการฉันอีก
อืม
ฉันจะไม่ยินดีกับรักครั้งนี้ของเธอกับเขา
อืม
มันทำให้ฉันต้องเหงาและทำให้ฉันต้องมีน้ำตา
อืม
และฉันจะไม่อ่อนแอให้คนขี้แพ้ต้องไม่ใช่ฉัน ฉันจะไม่ยอมให้เอาความหลังมาฝังหัวใจ ให้เธอ ฉันยังประกบและประกอบคำสบถให้มันออกมาเป็นเพลงที่สะกดจบลงไปในกระดาษขณะที่ใจฉันมืดลงแต่
เฮ้ยขอบคุณค่ะ
ความรู้สึกที่ลำบากใจจนฉันนั้นอยากตายฉัน
ใช่ให้พวกพี่จินตนาการเอาไงบางทีการเปิดเห็นหมดมันก็ไม่ตื่นเต้นเท่าจินตนาการ นี่ไงพี่ก็คิดว่า พี่ก็คิดว่าพี่ยืนอยู่ใช่ไหมแล้วหนูอยู่ข้างล่างอย่างเงี้ย
ก็คงเป็นเรื่องที่ไปจากฉันและ
เนี่ย เอ้า
คาใจและฉันต้องปล่อยให้ความรู้สึกของฉัน
นิโก้จ้องหนูอยู่อ่ะหนูยั่วก่อนละกันเนาะยั่วยั่ว หนูซ้อมทุกวันเลยเนี่ยเดี๋ยววันไหนได้ใช้งานจริงนี่เก่งแน่ๆเลยนี่หนูซ้อมทุกวันเลยนะ หนูซ้อมสโมกทุกวันเลย <laughs> พี่พี่ให้หนูซ้อมทุกวันเลย แต่ชีวิตจริงต้องทำงานกว่านี้หน่อย พี่อร่อยค่ะชอบไหม ชอบไหมคะ สัก ห้า54เดี๋ยวหนูทำให้นะ6:54โอเคไหมคะ
จะยังไงก็ตามเธอจะต้องไม่ผิด ฉันจะแกล้งไม่เห็นรักให้เธอลง ยอมให้เธอแค่นี้มันจะสายเท่าไรต่อให้ใครมาถามไม่รู้ไม่รู้ I don't even care it's you it's you เพราะใจตรงนี้แค่ only you ชอบตอนที่เธอทำร้าย
เห็นกรงจันทร์เป็นดอกไม้
ยิ่งโดนเท่าไรเท่าไรก็ไม่จำ แค่เธอว่าพร้อมฉันก็พร้อมฉันก็พร้อมจะเชื่อเธอแม้เธอต้องการการสิ่งใดฉันจะ มาให้เธอแม้เธอไม่
สวัสดีค่ะเจนซี่สวัสดีค่ะพี่ต้น เจนเลมอนชูทีนะเดี๋ยวหนูผัดทำให้พี่อร่อยเลย เฮ้ยขอบคุณค่ะพี่ต้น
ยอมให้เธอเป็นยิ้มถึงแม้จะโดนเธอหลอกมายังดีกว่าโดนทิ้งพร้อมจะให้เธอทุกสิ่งหากจริงก็เลยต้องโดนตอนที่เธอทำร้ายเห็นกรงจันทร์เป็นดอกไม้ยิ่งโดนเท่าไรเท่าไรก็ไม่จ
รู้ตัวไหมสาวๆทำให้อากาศร้อน มา54ตามนัดหมายแล้ว พี่อร่อยค่ะมา มาเลย
เพียงแต่เธอเป็นสาริกา
อืม อืม
เธอทำร้ายเห็นโครงฉัน
อืม อืม
เป็นดอกไม้
อืม
ยิ่ง
อืม
โดนเท่าไรเท่าไรก็ไม
อืม อืม่
จำแค่เธอว่าลองฉันก็พร้อมฉันก็พร้อมจะเชื่อใจเมื่อเธอต้องการการสิ่งใดฉันจะหามาให้เธอแม้เธอไม่รักไม่เป็นไรขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอฉันไม่เอา
อืม อืม
เพียงแต่เธอ
ในสายตายังไม่พอ โอ้ย ขอบคุณค่ะที่อร่อย แสดงว่าแซ่บจริง ไม่เป็นไร ขอแค่อยู่ใกล้ๆเธอ อีกอย่าหยุดสิคะเปสิคะเปไม่หยุดหนูทำตลอดนะ แต่ว่าหนูก็เสี่ยงบินไงพี่ก็กดส่งตลอดสิจะได้กดหัวไปด้วยไง ยิ่งกดส่งก็ยิ่งกดหัวนะ แต่ต้อง100นะ หนูเคยอยู่ฝรั่งกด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 ส่งไม่พักเลยอ่ะ มาค่ะพี่อร่อยค่ะพี่ต้นขอบคุณนะคะ
เธอไม่ต้องห่วงฉันจะไปกับใครที่ไหนมันเรื่องของฉันจะไม่ต้อง
อืม
ช่วยเลิกแค่ไป คนนี้ไม่ใช่คนเดิม เธอพอที่ได้ไหม
อืม อืม
ก่อนที่มันจะสายไป ไม่ต้องคอวีถ้าเกิดว่าเขาเฮียมากคงไม่มีสาวมาออนมีเธอชอบคนใส่ชอบลิงกีฬาต้องฟอร์มทีมแฟนเธอไม่ต้องเลือกมากกูก็ชักลูกซองยิง
อืม
เธอไปกับใครพูดอะไรก็ไม่รู้คำเธอมันมาจากใจแต่ว่าทำไมดูไม่คุ้นล่ะไม่ต้องพูดอะไรแล้วเธอยุ่งทำไมทั้งที่เธอก็อยู่กับเขาตั้งนานฉันจะไปกับใครที่ไหนมันเรื่องของฉันจะไม่ต้อง ช่วยเลิกแค่ไป ที คนนี้ไม่ใช่คนเดิม เธอพอที่ได้ไหมก่อนที่มันจะสายไป สายไป เอ้ยโทษทีที่ผมมันเป็นคนหลายใจ
อันนี้ไม่ได้เลียเลยอันนี้ดูด
เอ้ย สายใจก็จะชูมีผู้ชายไม่เป็นตัวสั่นที่ไม่ได้รับผมมีสาวๆ
เลียไม่ได้ นิโก้เห็นลิ้นไม่ได้อะค่ะ พี่อร่อยชอบไหมนะคะ
จะ ร้ายกับเธอก็เชิญเพราะว่าตอนนี้ก็ร้ายฉันพร้อมจะมา
สอง
ไว้ไม่เจอคนอื่นก็ได้แต่ที่ที่ได้คุณพร้อมบางทีหัวใจเราจะเป็นสเต็ปมูนวอล์กไม่ค่อยจะอิงกับเอราวัณเลยต้องพึ่งบูฟอนไม่อยากให้คุณร้องอยากให้คุณสบายใจคุณไม่ต้องสาธยายหรือว่าจะคิดไกลไปแน่นอนผมแพ้ไปตามสเต็ปชายไทยคุณไม่ต้องมาเศร้าว่าแต่คุณเก็บชายไปไหมไม่ละอายชาย
เต้นแล้วนะ ทุกคนเล่นกับหนูได้นะคะพี่อร่อยขอบคุณนะ ไม่ได้พี่นี่แย่เลยวันนี้หนูตื่นสายอ่ะ น่ารัก
เธอไม่ต้องมายุ่งอีกเมื่อก่อนเป็นคนที่แสนดีรู้ตัวเองว่าคิดผิดเธอไม่ต้องพยายามมารั้งฉันไม่ต้องการคำพูดใดจากปากเธอ ที่มันเคย
เนี่ยต้องแบบนี้
ความหลังเหล่านั้นให้เธอลืมมันไปซะเธอก็อย่า
อาบน้ำกี่โมงหรอ 7:30มั้ง เออ
คนนี้ไม่ใช่คนเดิม เธอพอที่ได้ไหมก่อนที่มันจะสายไป
จริงจริงจริง
ทดสอบการทำความสะอาด PM 2.5 พ่นดอกไม้
หนูไม่หันหลังพี่ต้องเดินไปอยู่ข้างหลังเองจ้า เดี๋ยวบิน <laughs> เดี๋ยวบินนะคะ อุ้ยพี่อร่อย
ลองเลย
พี่อร่อยค่ะชอบเหรอ ชอบเหรอ ทำไม
อย่าปล่อยให้ต้องมารู้เองสิ มันเจ็บจนทนไม่ไหวทุกที อย่าปล่อยให้ต้องมารู้เองสิ หากบอกกันสักคำก็คงจะดีอย่าปล่อยให้ต้องมารู้เองสิ มันเจ็บจนทนไม่ไหวทุกที อย่าปล่อยให้ต้องมารู้เองสิ หากบอกกันสักคำก็คงจะดีหากบอกกันสักคำก็คงจะดีนะโทษที่รักอย่ามาปิดบังฉันเจอแบบนี้บอกเลยว่าเจ็บช้ำเจ็บซ้ำๆแต่ก็มันอดทนช้ำเอาเป็นว่าจะไม่พยายามแล้วกันนะ
อืม
แต่ใจใครตัวฉันไม่ต้องบอกลา
อืม
โทษที่โทษนี้ของฉันมันเอาแต่พังนะ แต่คงก็ทำไม่ได้เธอไปซะ อย่าปล่อยให้ต้องมารู้เองสิ
อืม
มันเจ็บจนทนไม่ไหวทุกที
นี่แหละหนูถึงบอกว่าพี่ ว่า อย่าตกใจนะมันเป็นการแสดง เป็นการแสดงที่เหมือนทำจริง ช่วยพี่พี่อร่อยพี่อร่อยชอบไหมคะ พี่สองไม่ชอบก็ไม่เป็นไรนะออกได้หนูไม่ว่า แต่ถ้าชอบก็อยู่ดูได้นะคะ หรือจะเล่นก็ได้นะพี่สอง พี่ปิ่นโต
พูดและทำไม่ได้เธอไปสัก อย่าปล่อยให้ต้องมารู้เองสิ ว่าเธอจะทนไม่ไหวทุกที อย่าปล่อยให้ต้องมารู้เองสิ หากบอกกันสักคำก็คงจะดีอย่าปล่อยให้ต้องมารู้เองสิ ว่าเธอจะทนไม่ไหวทุกที อย่าปล่อยให้ต้องมารู้เองสิ หากบอกกันสักคำก็คงจะดีอย่าปล่อยให้ต้องมารู้เองสิ ว่าเธอจะทนไม่ไหวทุกที อย่าปล่อยให้ต้องมารู้เองสิ หากบอกกันสักคำก็คงจะดีอย่าปล่อยให้ต้องมารู้เองสิรู้เองสิว่าเธอจะทนไม่ไหวทุกทีเธอทนไม่ไหวเองสิรู้เองหากบอกกันสักคำก็คงจะดี
เชนไดมอนด์ชูฮิมนะคะวันทะเลสมก จริงๆจริงๆก็คือพี่ๆก็ สามารถเลือกอย่างอื่นได้แต่วันนี้เสื้อผ้าหนูทำเหมาะกับการทำแบบนี้มากกว่า พี่สองตกใจเหนียวจากห้องมาแล้วกลัว กลัวน้อง เล่นอีกไหมคะพี่อร่อย พี่คะ ท่านี้ต้องอยู่หน้ากระจกเลยนะจะได้เห็น ชัดๆรักเรามันคงมีพี่อร่อยขอบคุณนะคะ
นะคะ จากที่แอบภาวไหม รับรองที่เธอหมดใจ
อุ้ยขอบคุณค่ะ ที่รักหันหลังสิครับไปสิคะ
ไม่ชอบแบบไหนต้องเลี้ยงมันไหมคะลองให้เธอติดใจ รักตัวน้อยที่ต้องการหลบภัย
ไม่ได้มีฉันมันน่าจริงใจ
พี่พูดมาคงจะได้มารักจังเธอจะหามาให้มาฉันแล้วที่รู้ยังใส่ได้ค่ะพี่ไม่ ก็ไม่เธอหรอกนะพี่คะ
หนูพร้อมจะยอมหมดแล้ว
รักเรามันต้องไม่แคล้วช่วยมารักกัน
โอ้ที่รัก
ไหมคะ ถ้าพี่เองก็หวั่นไหว หนูพร้อมจะเทหมดใจ พี่มารักหนูเถอะนะ ถ้าไม่แน่ใจก็มาสบตาแล้วจะเห็นความใน ชอบพี่ตรงๆพี่อย่าทำทรงแค่ก็ slow ใจ You let go พี่อย่าเพิ่งบอกเงียบไม่เข้าทำไม รีบมาสบตาแล้วก็บอกมาว่าพี่คิดยังไง Don't you ไม่ใช่เราผสมกันจะมา You go song ใช่อยากจะ make your mind รักเราว่าจะเป็น classic star ไม่ใช่มึงได้ไหมหนูอยาก cross the line รักหนูเถอะนะพี่มารักหนูเถอะนะรักหนูเถอะนะรักหนูยอมพี่มารักหนูเถอะนะพี่มารักหนูเถอะนะรักหนูเถอะนะพี่มารักหนูเถอะนะรักหนูเถอะนะพี่มารักหนูเถอะนะรักหนูเถอะนะรักหนูยอมพี่มารักหนูเถอะนะพี่มารักหนูเถอะนะรักหนูเถอะนะพี่มารักหนูเถอะนะพี่คะ หนูพร้อมจะยอมหมดแล้วรักเรามันต้องไม่แคล้วช่วยมารักกันได้ไหม
ขอบคุณนะคะพี่อร่อย
นะคะ ถ้าพี่เองก็หวั่นไหว หนูพร้อมจะเทหมดใจ พี่มารักหนูเถอะนะ พี่คะ หนูพร้อมจะยอมหมดแล้วรักเรายังต้องไม่แคล้วช่วยมารักกันได้ไหม นะคะถ้าพี่เองก็หวั่นไหว หนูพร้อมจะเทหมดใจ
พี่มารักหนูฉันนะโอ้ยหยุดขึ้นแบบนึง หยุดขึ้นแบบนึงค่ะ โอ้แอดมินโอ้ยพี่ดาสวัสดีแอดมินมีใครบ้างพี่อร่อย ชอบเหรอ ชอบไหมคะ ชอบไหมคะ พี่100เล่นกับหนูได้นะวันนี้หนูตื่นสายอ่ะ
ทำไมแค่มองด้วยตามันเหมือนอยู่ได้ แต่ต้องไม่ค่อยเอาไว้ใจ
Thank you.
แอบยืนอีกละบอกเลยอย่าเพิ่งมา
Thank you.
ก็แค่
ตบตูดนะ
หน่อยได้ไหม
ขอเข้าห้องน้ำได้ไหม ในตอนเนี้ย ไม่มีใครเล่นกับหนูแล้วเหรอ เอ้ยวันนี้พี่รักตื่นเช้าอ่ะ ขอบคุณนะ ช่วยเตะตอนนี้แอดมินมีใครบ้างที่โอไปหรือยัง ไอ้แชมป์อยู่นานนะเราอ่ะ เอาพี่อาเธอร์พี่มินแอบดูหนูเหรออ้าวพี่โอไปไหนอ่ะ อ๋อยังอยู่ <laughs> นึกพี่โอทิ้งไปแล้ว แขนมันแตก ทำอะไรเล่นกับหนูไหม100เดี๋ยวหนูทำให้เดี๋ยวรู้เลย เร็ว พี่ปาทูสวัสดีค่ะ วันนี้ติ๊กตื่นสายมากเลยอ่ะ จะโดนด้วยไหมสิ่งเงียบเออสิ่งทำอะไร ฟังเดอะโค้ดก่อนนอนตื่นมาหลอนได้ยินเสียงเด็กอ้าวใครร้องอ่ะ เด็กแบบไหนร้องเด็กเล็กร้อง ฉันเลยฉัน โอ้ยตายละ บ้านใครคลอดลูกวะบ้านใครมีลูกวะ จริงเหรอ ติ๊กไม่ค่อยชอบฟังเรื่องผีแหละติ๊กอยู่คนเดียวแล้วมันกลัว พี่เขาไปแล้วอ่ะโอ้ยไม่มีใครเล่นด้วยแล้วอ่ะ แล้วผมอยู่ชั้นสอง ไม่มีห้องใกล้ๆอยากเห็นนูนๆสวยๆตื่นมาตี 5อ๋อ เพราะว่ากลัวผีเหรอ เอาน้องหมามานอนด้วยดิจะได้ไม่เหงา ช่วงนี้ติ๊กอินกับติ๊กอยากเลี้ยงสัตว์อ่ะ ก็อย่าหาทำสิคะ ไปทำงานกี่โมง7:30ตื่นสายอ่ะ พี่อร่อยไปละสงสัยเสร็จแล้วมั้ง และได้ยินไม่หยุด ขนาดตื่นแล้ว เฮ้ยแล้วมันแถวบ้านมีเด็กปะ ติ๊กสวยน่ารักจังขอบคุณครับตอนแรกจะเปิดไปหาเสียงแล้ว
ทุกคนมาลองทายกันค่ะว่ากระเป๋าใบเล็กแค่นี้จะจุของได้กี่ชิ้นกำลังอ่านกันอยู่ใช่ไหมคะใบเล็กแบบนี้ 700 กรัมนะคะสามารถใส่ของได้หลายชิ้นมากๆ
ตื่น 4:30 งั้นแฮ่ ใครจะเหมือนพีเจตื่น 6 โมงกว่า
รวมๆเนี่ยใส่เข้าไปทั้งหมดแล้วยังเหลือพื้นที่เลย
คิดดีไม่ได้เลย
กระเป๋าตัวนี้นะคะเป็นทรงแบบสปริงนุ่มมากๆเลยใบเล็กกระทัดรัดสุดๆที่คิดว่าน่าจะเหมาะกับการ
ไม่ได้เลยอ่ะ ไปแล้วไม่มีคนเล่นด้วยแล้ว ติ๊กซ้อมทุกวันเลยนะ จะได้รู้ว่าผีหรืออะไรเออทำไมไม่ทำอ่ะใจกล้าๆหน่อย แต่เป็นติ๊กนะติ๊กเอาหมามานอนด้วยแล้ว แต่ติ๊กไม่ชอบหมา ติ๊กชอบแมว เคยเลี้ยงแมวอยู่ เปลืองเงิน <laughs> แต่ช่วงนี้อยากมีแมวอ่ะ อยากมีแมวเป็นของตัวเอง แค่ ยิ่งกว่าสวย ที่มันจะสำคัญแล้วสรุปได้ไปดูไหมไม่ได้ไปดู ไม่แล้วคนแถวบ้านเขามีเด็กหรือเปล่า ดูเรื่องอะไรวะพี่ดักติ๊กไม่ค่อยชอบฟัง The Ghost เลยเพราะติ๊กนอนคนเดียวแล้วติ๊กกลัว พี่ชอบหมาพี่ถึงมีหมามีเต็มปากไงอุ๊ย หมามันเคยกัดติ๊กอะแล้วติ๊กฝังใจอะ ผมสิงดูเฉยๆครับ ไม่เอาหมาเด็กหรอ ไม่เคยเจออะหมาเด็ก ไม่เคยเจอ ต้องลองสักครั้งไหมพี่อาร์ต พี่ก็กัดเราทุกวันนะ กัดแบบงับงับหยอกหยอกไงไม่ได้กัดจริงจัง ตื่นพี่เส้นสวัสดีค่ะแม่เดี๋ยวนี้มาหาหนูบ่อยเลยนะ